ดูดูว่ามีจำนวนทีมเข้าร่วมแข่งขันเยอะไหมถ้าแต่ละรุ่นมีทีมเข้าร่วมแข่งขันสักหกสิบทีมนี่คุณพ่อว่าจะจัดสองสัปดาห์เลยนะครับ เปิดให้สองสัปดาห์แล้วก็มาชิงในสัปดาห์ที่สองนะครับอ่า เดี๋ยว ขอบพระคุณนะครับในครั้งแรกนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ครับสนามที่หนึ่งนะครับ ระหว่าง บี อาร์ เอ็ม Swimming นะครับ พบกับโรงเรียนบ้านบุ่งมะขามป้อมนะครับโอ้โห นี่ บี อาร์ เอ็ม Swimming นี่เตรียมตัวมาดีนะครับผมมองไป เอ่อท่านผู้จัดการทีมแล้วนี่ โอ้รู้เลยว่าแบบสเต็ปบอลนี่ สุดยอดมากนะครับท่านอาจารย์สถิตนะครับ ครับ ครับโอ้โหขอบคุณนะครับที่ส่ง เด็กๆเข้าร่วมแข่งขันนะครับในวันนี้นี่ครับเราจะได้เห็นสเต็ปบอล บี อาร์ เอ็ม Swimming นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านบุ่งมะขามป้อมครับผมไปส่องดูเฟซท่านทุกวันเลยนะครับท่านซ้อมตอนเย็นทุกวันครับอาจารย์ วอนะ อาจารย์ภูริพัฒน์นะครับตอนนี้ผมไปส่องเฟซท่านทุกวันเลยนะครับแล้วผมโอ้โหเนี่ยครับแต่ผมคิดว่าท่านน่าจะติดภารกิจซ้อมอยู่โรงเรียนนะไม่ตอบเฟซผมเลยนะ <laughs> ไปสนามสองด้วยวะ โคศกนะ เออโคศกโคศกเอียงซ้าย ไปหันไปทางขวาแดดมันส่องหัวล้านอ้าวโอ้โห แตะ โอ้ยเอาคืนทันควันเลยแหม แตะปุ๊บยิงปั๊บครับลูกนี้โอ้ ระหว่างที่โซคาเดมี่กำลัง กำลังดีใจอยู่หันมาอีกทีหนึ่งบอลปุ๊บเข้าไปก้นตาข่ายเรียบร้อยแล้วโอ้โห นี่แหละครับบอลลูกกลมๆครับพระกุมารศึกษานะครับส่องไกลลูกนี้สุบก้นตาข่ายเรียบร้อยก็เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งโซคาเดมี่ครับแต่วันทูลูกนี้ไม่ผ่านพระกุมารศึกษาโซบอลเป็นคุกคิกพระกุมารแต่งลงลูกนี้ไม่ผ่านครับโอ้ยลูกนี้แหม บอลผ่านคนไม่ผ่านครับครับน้ำใจนักกีฬาแตะมือครับขออภัย ดูครับพระกุมารศึกษา พระกุมารศึกษานะครับได้ลูกฟรีคิกครับ ลูกนี้นะครับโค้ชกมองไม่เห็นแล้ว ครับ ดูพระกุมารศึกษาจะวาง ลูกนี้ครับโอ้โหไปยืนวางเทคนิคดีมากวางยาวยิงใหญ่ลูกนี้เรียบร้อยโอ้ย go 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 โอ้โห ลูกตั้งเตะสองลูกสองครั้งโอกาสสองประตูสองครั้งเป็นสองประตูครับพระกุมารศึกษาโอ้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยตอนนี้แหมไปแล้วพระกุมารศึกษาได้ ตัดมาอยู่นี่ติดกองหลังกองหลังโซตัดออกไปนะครับยังไม่ผ่านเขตอันตรายพระกุมารศึกษาแตะลอดออกมาลูกนี้โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันครับวางยาวมาลูกนี้ แหมเข้ามือผู้รักษาประตูอย่าชนนะอย่าขับรถจักรยานชนรถสิบล้อนะครับ อ่ามาดู มาแล้วครับ ดูครับดูดูนี่แหมดูครับมาแล้วครับโซ โซโซล็อกลูกนี้ยังได้บอลโยแตะคืนหลังมาแตะคืนหลังล็อกไม่ผ่านพระกุมารศึกษาพระกุมารศึกษามองเพื่อนแล้วแตะไต่เส้นมาไม่ผ่านโซครับโอ้ ดูครับบอล แหมคู่ขี้สูสีมากครับเกมเปลี่ยนนะครับแต่ตอนนี้สกอร์ยังเป็นพระกุมารศึกษานำอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งบอลคุกกิกริมเส้นครับเป็นลูกทุ่มของพระจับตาดูพระกุมารศึกษาครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนะครับทุ่มผิดครับกรรมการบอกทุ่มฟาวล์ครับเป็นโซครับ นะครับทุ่มมาให้กองหลังลูกนี้พักบอลมองดูเพื่อนนิดนึงแตะช้าไปนิดนึงครับแตะช้าแล้วเข้าทางพระกุมารศึกษามาอีกแล้วส่งไกลเลยแหม ไม่ตรงกรอบโอ้โห เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ ดูครับตอนนี้โซจะแก้เกมยังไงครับวางออกมาริมเส้นอ่า โดนกดดันแล้วนะครับโดนเริ่มกดดันตัวเองแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเครียดแล้วครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้สกอร์นำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าตอนนี้โดนพลิกนำไปแล้วโอ้พระกุมารศึกษาแตะล็อกพลิกกลับมาเยอะเดียว เลื่อนไปนิดเดียวโซตัดบอลขึ้นมาครับพลิกบอลไปทีนึงโซโซใส่ใช้เกมโต้กลับกลับมาแล้วตัดมาแถวสองมีไหมแถวสองแถวสองเกมตรงนี้โอ้ยไม่เต็มข้อไม่ อ่า โอ้ยทางนี้ทางนี้พระกุมารศึกษาดูครับจับตาดูผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับยิงฟรีคิกไปสองลูกแล้วดูครับลูกนี้ ยาวยิงไกลแล้วลูกนี้โก โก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  โอ้โห แม่ นี่ครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ของพระกุมารศึกษาครับสอกไกลไปสามลูกแฮตทริกแล้วโอ้โห นี่ครับยืนเผลอๆไม่ได้นะครับโซ จะทำฟาวบ่อยไม่ดีนะครับโดนศอกไกลนะครับโอ้โห โดนไปสามเม็ดจากลูกฟรีคิกครับ โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้พระกุมารศึกษายังพับสนามบุกอยู่นะครับดูครับนี่ครับดูการบังบอลครับดูการชิงเหลี่ยมครับชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับตอนนี้ทุ่มยาวไปตรงนี้ ปาดไหม โซโซโอดบังครับบังพลิกมาเล่นลูกนี้แตะไม่ ผ่านพระกุมารศึกษาพระกุมารศึกษายังวางบอลต่อข้างไต่ริมเส้นมาริมเส้นมา ลูกนี้ปัดเข้ามากลางโซ แต่มาได้ไม่ผ่านพระกุมารศึกษาวันทูมาดูแล้วยกกลางกลางยิงไกลตรงนี้ติดเซฟผู้สาประตู โอ้ผู้สาประตูออกบอลเร็วมาริมเส้นทันไหมทันครับเพื่อนตัดอยู่ลองแตะลงมานิดนึงคืนหลังตั้งเกมใหม่แล้วโตพลิกเข้ากลางครับสู้กันกลางสนามก็ริมเส้นเสียบยับเยงไกลตามบอลยิงแล้วลูกนี้โอ้โห บอลไม่ตรงกรอบ โอ้ ครับตัดมาที่สนามหนึ่งครับ ตัดมาที่ สนามหนึ่ง บี อาร์ เอ็ม Swinging ครับได้ลูกฟรีคิกครับเรามาดูฟรีคิกสนามหนึ่งบ้างครับ โอ้เมื่อสักครู่นี้สนามสองนะครับพระกุมารศึกษาได้ลูกฟรีคิกที่เป็นประตูทั้งสามเลยนะครับ เรามาดูครับ บี อาร์ เอ็ม Swinging ครับ ได้ลูกฟรีคิกครับดูว่าบ้านบุมะขามป้อมนะครับโดยอาจารย์ภูมิพัฒน์จะแก้เกมไงว้าลูกนี้ติดกองหลัง บุมะขามป้อมบ้านบุมะขามโอ้โห มาแล้วครับบ้านบุมะขามป้อมสวนกลับมาแหม counter attack ยังไม่ได้ผลนะครับ ตอนนี้ครับบ้านบุมะขามป้อมต้องแก้เกมโอ้โหผู้สามตัวเปิดไม่ดียังติดบ้านบุครับสามคนจะทำ อ่า อ่ามาดูครับสนามหนึ่งครับ ยังสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับบ้านบุครับ แต่บอลลูกนี้ยังมาเล่นต่อได้ไหมไม่ได้ลูกกรรมการเป่าฟาวครับโอ้โห ยกเท้าสูงครับเนี่ยโค้ชครับโค้ช ทีมแพทย์ครับแพทย์สนามครับโอ้โหโดนได้ยินถึงกองบริการเลยนะครับ ครับ ครับขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่าน ร่วมสนับสนุนนะครับฟุตบอลรายการนี้ครับมารีครับสองพันยี่สิบสี่ครั้งที่หนึ่งนะครับ โดย ปีแรกนะครับเราจัดสองรุ่นนะครับรุ่น อายุสิบสองปีกับอายุสิบสี่ปีนะครับฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ ในวันนี้ครับวันแรกครับเป็นการแข่งขันของรุ่นอายุสิบสองปีครับวันพรุ่งนี้นะครับยังมีอีกวันหนึ่งนะครับในรุ่นอายุสิบสี่ปีนะครับทุกท่านนะครับขอเชิญชมนะครับเชิญเชียร์ได้ที่นี่นะครับโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วติดเซฟสามตัวสองเซฟสองเซฟซ้อนๆเซฟที่สามโอ้ยไม่ตรงกรอบแต่ โอ้โห ผู้สาวตัวบ้านปูมะขามป้อมนี่เหนียวจริง
โอ้โห โอ้หมู่มะขามป้อมนี่อาจารย์สอนะครับนี่อ่านี่กับ ศูนย์หน้ามารีเอฟซีเช่นเดียวกันครับนี่วันนี้ พาลูกๆมาครับ ยังไม่ถึงนา ทีเอาลูกนี้ยิงไกลว่าไงครับ ยังกระโดดปัดไว้ได้นะครับ ต้องขอบคุณต่อนะครับ <laughs> โอ้ สุดยอดจริงๆครับนี่ เผลอแป๊บเดียวครับยังไม่ทันมองเลยครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ scoreboard อ้าวกรรมการเปลี่ยน scoreboard ด้วย <laughs> โอ้โหลูกนี้ วันนายิง <laughs> ชนเสานะครับชนเสา หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อีกสนามหนึ่งนะครับ เป็นเบส อะคาเดมี่คูเมืองนะครับพบพระกุมารศึกษาจากอำเภอพยัคฆภูมินะครับจังหวัดมหาสารคามยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์จุ่มลูกนี้ว่าไงครับ สกัดบอลอ้าวยังไม่ออกโอ้ลูกนี้ว้าว เหมือนสนุกนะเมื่อกี้นี่นะครับ โอ้ไหนเนาะบักภาคไปสายเหมือนเนาะ เอา มาเด้อโฆษกมาคนละคู่นะครับ คนละคู่นะครับ ลูกนี้บุมขามป้อมทุ่มมาครับว่าไงครับ วันนาสกัดมาติดบุมขามป้อม วันนายเข้ามาให้หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดส่งมาลูกนี้ว่าไงครับวันนาได้ยิงไหมครับพลิกลูกนี้ยังได้อยู่ว่าไงครับมาไม่ผ่านหมายเลขเจ็ด ของ บุมขามป้อมอ้าวลูกนี้ว่าไงครับโยนยาวมา วันนาปล่อยออกเส้นหลังนะครับเป็นลูกตั้งเตะจาก หน้าประตูนะครับ เตะจากแบ็คนะครับ อ้าว บุมะขามป้อมว่าไงครับ ติด วันนาคืนมา ว่าวันนาว่าไงต่อมาให้เพื่อนว่าไงครับวันนาล็อกลูกนี้ ขาสั้นไปนิด <laughs> โอ้โอ้แล้วครับ ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสีแดงนะครับบุมะขามป้อมหนึ่ง สีเขียวอนุบาลวันนา นะครับศูนย์นะครับ ลูกนี้ ไปอยู่ ยังไม่ออกออกไปแล้วนะครับ อนุบาลวนาทุ่มมาว่าไงครับติดบุมะขามป้อมอนุบาลวนาลูกนี้แฮนด์บอลนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีด ชี้ใส่มือนะครับ ให้ดูแหวนสวยไหม <laughs> นะครับ โอ้ ตรงนี้ยิงออก นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์ ส่วนอีกสนามหนึ่ง scoreboard เป็นไงบ้างครับ scoreboard ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ถูกต้องไหมครับ <laughs> อ่าถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ ระหว่าง เบสอะคาเดมี่คูเมืองกับพระกุมารศึกษานะครับอำเภอพยัคฆภูมิจังหวัดมหาสารคามปีนี้มาหลายจังหวัดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ มหาสารคามนะครับชัยภูมิก็มีครับอ่านครราชสีมา นะครับ มาร่วมทำการแข่งขันในการแข่งขัน มารีคัพนะครับสองพันยี่สิบสี่ครั้งที่หนึ่งนะครับฟุตบอลเจ็ดคนนะครับรุ่น วันนี้เป็นการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็อายุไม่เกินสิบสี่ปีนะครับ ลูกนี้ว่าไงครับวันนาไม่ผ่านบุมะขามป้อมไปแล้วครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดบุมะขามป้อมล็อกไปหลบไปหนึ่งจะได้ยิงไหมครับมองเพื่อน อย่างมะขามป้อมพลิกหลบสอง ไปยิงลูกนี้ ยังไม่ออกเอาเอาวันนาสกัดไปเข้าทางบุมะขามป้อมส่งให้คืนให้วันนาวันนาส่งต่อให้บุมะขามป้อมบุมะขามป้อม สกัดไปโดนวันนาออกข้างสนามนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ เบสอะคาเดมี่นี่นะครับกับพระกุมารศึกษาก็ยังสูสีครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ นะครับ ลูกนี้เป็นยังไงครับได้ยินแต่เสียงอ้าว นะครับ ลูกนี้ฟาวนะครับ เป็นการเข้าสกัดเปิดปุ่ม นะครับ แล้วก็บอกขอเปลี่ยนตัวเลยครับ โอ้อนุบาลวันนา เปลี่ยนตัวไปหนึ่งนะครับ บาลวันนาโอ้โหลูกนี้เนี่ยใจร้อนครับใจร้อนนะ จะยิงอย่างเดียวครับ อนุบาลวันนานี่กินเสาไปสองลูกแล้วนะครับยังไม่เป็นประตู ส่วนบัวมะขามป้อมนี่ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ในช่วงที่อนุบาลวานายังตั้งหลักตั้งโซนไม่ได้ครับยิงก่อนเลยนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ภูมะขามป้อมสีแดงหนึ่ง วันนาสีเขียวบางจาก ศูนย์ อ้าว
เข้ามาได้จบไหมโอ้ ไม่ผ่านมือสามตัวกองหลังสกัดจังหวะสองมาได้เปิดมากาปั๊บลูกเดียวแล้วลูกนี้ลูกนี้โอ้ยล็อกหลบผู้สาประตูบอลออกหลังไปโอ้โห โอ้ผู้รักษาประตูเดินชนนะครับโอ้ยังไหวยังไหว ดูผู้เล่นนะครับ กองหน้าบ้านบุโอ้เมื่อกี้นี้ ไอเดียดีนะครับจะแตะหลบผู้รักษาประตูแต่ว่ามันประชิดตัวแล้วผ่านไม่ได้นะครับ โอ้โห เอาละครับเป็นลูกเตะมุมของบ้านบุมะขามป้อม ดู เกมรับของมารีบ้างนะครับว่า เกมรับจะเหนียวแน่นไหมไม่ผ่านกองหลังมารีสกัดออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของบ้านบุมะขามป้อมครับ เอาพุ่งมาจิ้มลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังบอลยังคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่กรรมการยังให้เล่นต่อไป เอาโอ้โหพลิกมาลูกนี้ไม่ได้ยิงครับเดินสกัดออกข้างเป็นลูกทุ่มครับ ครับตัดมาที่สนามสองครับตอนนี้ พระกุมารศึกษายังตามหลังอยู่สองประตูนะครับยิงไกลลูกนี้ โอ้โห